สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ครับผมครับ อ๋อจะเอารถมาให้ดูใช่ไหมครับรถรุ่นอะไรเอ่ย Vios Vios ปีอะไรเอ่ยปีสองพันสิบสองใช่ไหมโอเค ได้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 เดี๋ยวผมดูให้เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ โอเคครับสวัสดีครับผม
Audio Jungle.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะกด subscribe ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรถคันหนึ่งนะครับเป็นรถลูกค้านะครับเขาซื้อรถยนต์จากเต็นท์นะฮะแต่ว่าเขาอ่าจะมาให้ผมเช็ครายละเอียดให้ทีว่ารถมันโอเคไหมฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไป ดูกันฮะ นี่คันนี้เลย นี่คันนี้เลย Vios นะฮะคันนี้ที่ลูกค้าเขาบอกว่าเขาจะให้ผมเช็คให้นะครับว่ารถคันนี้สวยไหมครับ ว่าคนรถคันนี้อ่ะ จริงๆแล้วไอ้รถคันนี้นะครับที่ว่าผมเคยรีวิวไปที่เต็นท์ของพี่ชายผมนะคันนี้เลย นี่เดี๋ยวทักทายลูกค้าก่อน พอดีเขาจัดไปคันหนึ่งนะครับ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่หน้ากากก่อนนะฮะ ช่วงนี้โควิดนะฮะต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาเช็ครถให้กับลูกค้านะครับ Fc กันนะฮะอยู่พัทยานะครับ รถคันนี้เพิ่งได้มาใช่ไหมเพิ่งซื้อมา
ใช่ครับ
คันนี้ที่ผมรีวิวไปใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อคันนี้ที่ผมรีวิวไปนะพอดีอ่ะพอดีเจอในเพจอ่ะเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเช็คให้ว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะขออนุญาตนะ คันนี้อ่ะลูกค้าเอ่อลูกค้าอยากรู้อะไรบ้างครับ
อยากรู้ว่า
ที่ว่าที่ว่าตอนแรกอะสงสัยอะไรไหมฮะ
สงสัย การเปลี่ยนฝากระโปรงครับ
การเปลี่ยนฝากระโปรงเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดอ่าจุดจุดแรกเลยที่ลูกค้าสงสัยว่าทำไมรถคันนี้ถึงเปลี่ยนฝากระโปรงมานะฮะอ่ะขอรบกวนอ่ะลูกค้าเปิดให้ผมก็ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่เลยครับ มาดูนี่เลยฮะ ลูกค้าสงสัยว่าทำไมรถคันนี้เปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับอ่ะมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ ใครที่ซื้อรถยนต์มือสองฮะที่กลัวรถยนต์มือสองนะครับก็ผมอยากจะบอกแนะนำนะฮะว่าไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่ารถยนต์มือสองเนี่ยเป็นราคาที่ประหยัดมากนะครับแล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะครับผมเชื่อเชื่อว่ารถมือสองนี่คือตอบโจทย์ทุกคนได้นะฮะถ้าซื้อรถป้ายแดงเนี่ยคงจะหลายตังค์นะ
ใช่
ยิ่งยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยอ่าลูกค้าสงสัยตรงไหนฮะ
สงสัยฝากระโปรงครับ
ฝากระโปรงใช่ไหมครับ ฝากระโปรงว่าทำไมฝากระโปรงอ่ะมาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้น็อตน็อตขยับนะครับฝากระโปรงขยับมานะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนสังเกตตรงนี้ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ได้เดิมนะ ได้แก้มเดิมนะฮะ ซุ้มก็เดิมนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตนะฮะตัวตัว L นะฮะตัว L ยังอยู่ครบนะฮะแล้วก็มีเม็ดอาร์ตนะฮะตามตะเข็บนะฮะเห็นไหมครับ อ่าคันนี้เนี่ยคานนะครับคานคานมีการเก็บสีมาแล้วนะครับอ่ะผมจะมาบอกเรื่องฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงทำไมถึงเอ่อถึง ถึงมีการขยับเก็บสีนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้มีมีการเปลี่ยนมานะครับจับดูตัวนี้ลูกค้านะฮะ นี่ จับดูตัวนี้ฮะฝากระโปรงเปลี่ยนมานะเพราะว่ามันจะมีเอ่อเหมือนเหมือนกาวหยอดมาใหม่นะครับตรงนี้คือกาวหยอดมาใหม่นะปกติแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมจะนิ่มๆนะฮะจะนิ่มๆและยืดหยุ่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางบางที่นะฮะเขาจะ บางที่เขาจะหยอดแข็งเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เราจิกเข้าไปมันจะนิ่มมันจะนิ่มนะฮะ มันจะยุ่ยเลยครับเห็นไหมมันจะดังกึบกึบกึบเลยเห็นไหม อันนี้เขาหยอดกาวใหม่นะครับฝากระโปรงอันนี้เปลี่ยนมานะ อ่าสังเกตว่าฝากระโปรงเปลี่ยนมาทำไมถึงเปลี่ยนมาอ่ะเรามาไล่ดูนะฮะมาดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับอ่ะฝั่งนี้นะฮะซุ้มฝั่งนี้ก็เดิมนะเห็นไหมครับ ซุ้มฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะตัว R ยังอยู่ครบนะฮะตัว R นะฮะเอามาดูแก้มแก้มฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับนี่ เดี๋ยวมาสังเกตคานตัวนี้ฮะ ลูกค้าเห็นไหมครับ สังเกตคานตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับตัว R ยังอยู่นะ คานตรงนี้ได้เดิมนะอ่ะมาสังเกตดูคานตัวนี้ อ่ะมาดูฝั่งนี้เลยมาสังเกตดูตรงนี้ ปกติแล้วตัว L มันยังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เนี้ยคือตัว L หายไปนะครับเห็นไหมครับ
ครับ
ตัว L หายไปนะฮะมันจะเหมือนแบบ เอ่อ ไอ้ตรงเนี้ยเดิมนะ
ครับ
อ่าคานเดิมนะแต่ว่าเขามีการเก็บสีมามันจะเห็นลางๆไหมเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่
เห็นไหม
เห็นครับ
รถคันนี้โดนนิดนึงนะฮะโดนนิดหนึ่งนะฮะถือว่าโดนไม่เยอะนะครับ ก็คานคานก็ถือว่าได้เดิมนะตรงนี้เดิมนะครับอ่าสังเกตว่าทำไมถึงโดนตรงไหนครับ โดนตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ อ่ะสังเกตเลยครับตรงนี้ มีการสะกิดมาตรงนี้นิดนึงนะฮะลูกค้าถือว่าไม่หนักนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู body body อ่า อ่ะตัว body ของเขาว่ารถคันนี้เดิมไหมอ่ะคันนี้ถือว่าโดนสะกิดมานิดนึงนะฮะ ถือว่าลูกค้าไม่ซีเรียสนะฮะ อ่ะมาดูตรงนี้แล้วครับ ลูกค้ามีสงสัยอะไรบ้างครับสงสัยอะไรบ้างครับที่ว่ารถคันนี้ เอ่อติดแก๊สมาหรือยังไงฮะ
ใช่ครับ
ดูยังไงอ่ะมาดูนี่เลย อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนครับ แต่ว่าลูกค้าที่เอ่อที่ไปดูรถอ่ะเบื้องต้นลูกค้าไปดูเองเนาะ แล้วลูกค้าดูตามที่ผมบอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ดึงตรงตัวนี้ฮะ เนี่ยตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้ถือว่าได้เดิมนะครับถือว่าได้เดิมนะ เนี่ยอาจจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะถือว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับรถยนต์มือสองก็ต้องธรรมดาครับ มันก็ต้องมีการใช้งานเป็นเรื่องปกติครับ อ่าเป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับ รถอาบน้ำมาเนี่ยฮะคืออาบน้ำมาทั้งคันเนี่ยคือเราก็ดูยากเหมือนกันครับเพราะรถบางทีเก็บเก็บมาสวยนะอ่ามาดูตัวนี้ฮะ อ่าประตูตัวนี้นะฮะผมจะดูให้เลยนะครับเนี่ยจับกดอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือยังได้กาวเดิมอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ได้กาวเดิมครับ ตัวอาร์ตนี่ฮะยังอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมครับ ได้ประตูเดิมนะคันนี้นะครับ เมื่อกี้ลูกค้าขับมาเนี่ยเป็นไงบ้างครับช่วงล่าง
ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคไหมอ่ะมาดูฝั่งนี้เลยครับ นี่ เห็นไหมครับ อาร์ตยังอยู่ครบนะฮะ อาร์ตยังอยู่ครบนะ เสาเสาสวยนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคครับ รถคันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ body เดิมอยู่นะครับ อ่ะแต่หน้ามีสะกิดมานิดนึง อ่ะ มาดูประตูฝั่งนี้เลย ประตูฝั่งนี้นะฮะ จับดูเลยครับ ดูไม่ยากนะฮะนี่ ได้เดิมนะฮะ นี่ จะมีเม็ดอาร์ตอยู่ตรงนี้ฮะ อ่า ได้เดิมนะ ประตูฝั่งนี้นะ เดี๋ยวขอลูกค้าดูท้ายหน่อยครับ เปิดท้ายผมหน่อยครับ เดี๋ยวจะดูให้สอนให้ดูทุกจุดเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังที่จะหารถยนต์มือสองสักคันหนึ่งนะฮะ อ่า ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ อ่า ลูกค้านะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ ดูข้างหลังตัวนี้ฮะ เห็นไหมครับ ข้างหลังตัวนี้ได้เดิมนะครับ
ครับ
อันนี้คือน็อตไม่เคยขยับนะ นี่ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมอย่างนี้ครับ ลูกค้า ลูกค้าลองจับจับดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ
โอเคครับ
นี่ นิ่มๆนะ
ครับ
นิ่มแบบยืดหยุ่นนะครับ มันถือว่ามัน มันจะ มันจะไม่เหมือนกับไอ้ไอ้ตัวฝากระโปรงใช่ไหมฮะ อันนี้คือเดิมนะ นี่ แล้วลูกค้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ไล่ขึ้นไปฮะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คือนี้ได้เดิมนะ แล้วมาดูฝั่งฝั่งนี้ให้เท่ากันเลย แต่ถ้าเกิดรถมันโดนชนมา ยังไงก็ ยังไงก็ต้องโดนชน ตรงนี้ก็ต้องหายไปนะครับ นะฮะ ลูกค้านะครับ ถือว่าลูกค้าซื้อรถมาโอเคอยู่นะ ถือว่าได้ได้รถโอเคอยู่ อ่า ลูกค้าเอ่อสงสัยตรงไหนอีกครับ รถติดแก๊สไม่ติดแก๊สดูตรงไหนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า รถติดแก๊สไม่ติดแก๊สดูดูตรงไหนฮะ ดูตรงนี้นะครับ รถติดแก๊สบางทีอ่ะ บางคันนะครับ บางคันนะครับ บางคันเขาจะติดแก๊สเป็นโดนัทจะเป็นกลมๆกลมๆนี่ฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
จะเป็นกลมๆยางอะไรก็ต้องเอาออกนะฮะ แต่ว่าคันนี้เอ่อติดแก๊สแคปซูลมา อ่า ติดแก๊สแคปซูลมานะครับ มันก็จะมีเนี่ยลูกค้าดูเลยครับ อ่า ลูกค้าดูฮะส่องดูเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ฮะ แล้วสังแล้วแล้วลูกค้าสังเกตนะครับ มันจะมีตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ จะมีการเจาะรูนะฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าเอายางยางมะตอยเอ่อติดนะครับ แปะไว้นะครับ เนี่ยดำๆนะฮะ เห็นไหมครับ
ครับ
สองสองรูจะเหมือนกันครับ สังเกตดูครับ เป็นรถที่ติดแก๊สมานะฮะ ถ้าถ้าเกิดเครื่องมันยังนิ่งอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะ ไม่ไม่มีอะไรนะครับ ปกตินะฮะ ตรงนี้เคลียร์นะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้เลยครับ มาดูฝั่งนี้เลย อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ถือว่านี่นะฮะ ได้อาร์ตสวยนะฮะ อาร์ตเดิมนะฮะ นี่ได้อาร์ตสวยได้อาร์ตเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ เดิม เดิมนะครับ เดิมสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูประตูฝั่งนี้เลย อ่ะมาดูประตูฝั่งนี้เลยนี่ฮะ จับดูเลยเหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนเดิมอ่ะลูกค้าลองจับดู
โอเคครับ
โอเคไหมฮะ นี่ แล้วสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะ สติกเกอร์ของเด็กนะฮะ อันนี้ตัวล็อก ตัวล็อกของเด็กกันนะฮะ ตัวล็อกกระจกนะครับ นี่ กันเด็กนะครับ บางทีเด็กซนนะฮะ มาดูฝั่งนี้เลยครับ อ่า มาดูฝั่งนี้ นี่นะครับ ดูเม็ดอาร์ตฝั่งนี้นะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ได้เดิมนะครับ ได้รถสวยนะ แล้วสังเกตตรงไหนครับ สังเกตตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่ารถพลิกคว่ำมาเนี่ยครับ ตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดรถตีลังกามาพลิกคว่ำมาเนี่ย พวกตรงนี้จะหายไปเลย หรือว่ารถโดนชนลูดมาเงี้ย ตรงนี้ก็จะหายไปเลย เพราะว่าพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันโดนเบียดมาเนี่ย ตรงนี้เวลามีการซ่อมเคาะมาตรงนี้ก็หายไปใช่ไหมครับ อันนี้คืออาร์ตโรงงานนั่นเนี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวรถยนต์รถยนต์มือสองนะ จะซื้อรถยนต์มือสองสักสักครั้งหนึ่งสักทีหนึ่งนะครับ กลัวครับ บางทีกลัวว่าเกิดอุบัติเหตุหนัก เอ้ย กลัวว่าขับไปหลอนไปมีคนนั่งข้างหลังหรือเปล่าครับ อ่า ไม่มีครับ สังเกตดูได้ครับ อ่ะอยากเห็นไหมครับ ดูน็อตก่อน เห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับนะลูกค้านะ เห็นไหมครับ น็อตไม่มีการขยับนะฮะ ตัวเพจยังอยู่ครบนะฮะ นี่ตัวเพจอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะฮะ พวก Vios ถ้าเกิดว่า รถไม่มีเพจนะครับ มันไม่สามารถโอนได้นะ นะครับ อ่า มาดูประตูฝั่งนี้ให้หน่อยนะครับ นี่ดูทีละจุดฮะ นี่ อันนี้มีมีการเก็บเก็บงานมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันได้เดิมอยู่นะ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ มันจะนิ่มๆสักนิดหนึ่งนะฮะ มีการเก็บสีมานิดหนึ่งนะครับ นี่แต่ว่ามันได้ประตูเดิมนะครับ ประตูได้เดิมอยู่นะครับ นี่นะครับ มีการเก็บสีมาแล้วนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะมีการเก็บสีมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะยังได้ความเดิมอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคลูกค้า ขอดูเครื่องหน่อยได้ไหมขอสตาร์ทดูเครื่องหน่อยนะครับ รถเคยติดแก๊สมานะครับ ถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวครับ ขอให้เครื่องเดินเรียบนะครับ เครื่องเดินเรียบนะฮะ รถที่ติดแก๊สมานะถ้าเกิดเรารู้ว่าติดแก๊สมา ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบว่าเรารู้เสร็จแล้วเราถอดออกนะ ถือว่าโอเคนะ อ่า เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบให้นะครับ ดูจากห้องเครื่องนะฮะ เครื่องก็ถือว่าเดินเรียบนะ ไม่มีอะไรนะครับ ดึงดูเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ารถมันมีปัญหาเรื่องพวกวงพวกวาล์วนะครับ อันนี้เราเปิดไม่ได้แล้วเพราะลูกค้าขับมาแล้ว เพราะว่ามันร้อนนะฮะ อ่า ถือว่าเครื่องเดินเรียบดูนะ เครื่องโอเคอยู่ เดินเรียบอยู่ อืม แต่ว่าช่วงล่างโอเคปกติใช่ไหมครับ ก็ถือว่าคันนี้จัดไปเท่าไหร่
จัดมาที่ สองแสนห้าพันบาท
โอ้ยสองแสนห้าพันถือว่าได้ราคาค่อนข้างจะถูกนะ เพราะว่าตัวนี้นะฮะถ้าเกิดตัวนี้ถ้าพูดถึง Vios ตัวปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ฮะ แต่ตัวนี้ได้เครื่องได้ได้ตัว J นะฮะ ตัว J ทุกอย่าง body เดียวกันแค่อยู่อย่างเดียวคือกระจกมันเป็นที่ปรับมือหมุนแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ทรงอะไรเงี้ยคือเหมือนมันเหมือนกับตัว E หมดฮะ ก็ถือว่าได้รถสวยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยฮะลูกค้า ใช้ได้อยู่ แต่ว่าช่วงล่างดีฮะระบบแอร์
ดีครับดี
พวก rack พวงมาลัยก็ถือว่าปกตินะ
ดีครับแหลกไม่มีไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Fc นะครับ เป็น Fc พัทยาเลยนะครับ ก็เขาเอ่อเขาติดตามอยู่ แล้วก็เขาก็ได้ซื้อคันนี้ไป เพราะว่าผมผมรีวิวไปครั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็ Fc ก็ได้เห็นนะฮะ เดี๋ยวมาตรวจสอบให้ให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่อะไรนะพี่ทิศ
ที่อาทิตย์ครับ
อ่า พี่ทิศก็ได้จัดคันนี้ไปอยู่เอ่อคันนี้เขาขายอยู่ที่สองแสนสองห้าเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไปต่อราคาไปก็ได้อยู่สองแสนห้าพันนะครับ ก็ถือว่าคันนี้ผ่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
วางดาวเท่าไหร่เอ่ย
วางดาวไปเจ็ดหมื่นครับ
อู้ถือว่าโอเคนะ วางดาวเจ็ดหมื่นฮะ ถือว่าผ่อน ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับ
ผ่อนเดือนสามพันหนึ่งร้อยครับ
ผ่อนเดือนสามพันหนึ่งร้อย
ครับผม
กี่ปีนะ
หกปีครับ
หกปีโอ้ยก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
ทุกคนฮะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีเงินดาวน์สักนิดหนึ่งฮะ ผ่อนสบายๆอย่างนี้ฮะ ผ่อนเดือนละสามพันกว่าบาทนะครับ ถือว่าผ่อนราคาเดียวกับมอเตอร์ไซค์เลยนะ ดีกว่าไหมดีกว่าไหมพี่ ดีกว่าไหม
ดีกว่าครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับมอเตอร์ไซค์กับขับรถคันนี้ อันไหนดีกว่า
รถยนต์ดีกว่าครับ
save เราใช่ไหมปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ ปลอดภัย
ฝนก็ไม่เปียกนะฮะ แดดก็ไม่ร้อน แถมยัง save ตัวเองด้วยนะฮะ นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ทิศมากๆนะฮะที่มาอุดหนุนแล้วก็มาจัดคันนี้ไปนะฮะ ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันนะพี่ก็ขอให้พี่
ยังไงขอบคุณคุณเต้มากครับ
ใช่ก็ขอให้พี่ดูแลมันนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวมีอะไรก็คุยกันนะฮะขอบคุณมากนะพี่นะ
ได้
สวัสดีครับพี่
ดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ